พี่เอลคะกฎหมายแบน
ครับ
plastic ในไทยตอนนี้เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วบ้างอะ
เราก็เคยได้ยินเอ่อเขามีมติครมตอนปี หกสี่ไว้นี่ครับว่าจะเลิกใช้ plastic ไปแล้วนี่ครับเขาบอกว่าจะเลิกใช้ plastic สองส่วนก็อันแรกเลยจะเลิกใช้ plastic สี่ชนิดให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี หกห้า นะ ปี หกห้า นะมีถุง plastic แบบบาง กล่องโฟมอาหาร แก้ว plastic แบบบาง แล้วก็หลอด plastic นะครับส่วนในส่วนที่ สอง ก็คือบอกว่าจะนำ plastic กลับสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นเอ่อพวกถุงหูหิ้วขวด plastic ฝาขวด หรือว่าเป็นช้อนส้อมมีด plastic อะไรพวกเนี้ยครับมาตรการมันโอเคแบบช่วยให้เราลดใช้ plastic มากขึ้น แต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ หลายที่หลายทางก็ยังแจก plastic อยู่อย่างรู้สึกเหมือนกับว่าการบังคับใช้มันยังไม่เข้มแข็งมั้งครับทำให้เรายังเห็นขยะพวกนี้กันอยู่อะไรเงี้ยครับในตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพราะว่าในเดือนนี้เดือนเดือนกรกฎาคมนี้เขามีแคมเปญ Plastic Free July ที่เขารณรงค์กันทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นการงดรับถุงงดรับหลอด ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะช่วยลดขยะ แล้วก็ดูแลโลกใบนี้ให้ดีขึ้นครับ